J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day.
เด็กนะคะชั้นป .สี่ กันทุกคนเลยนะคะคาบนี้ก็เป็นคาบวิชาวิทยาศาสตร์นะคะต่อจากคาบที่แล้วคาบที่แล้วนะคะคลิปที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงในเรื่องของอากาศนะคะอากาศเนี่ยมีปริมาตรนะคะจะเท่ากับ จะเท่ากับปริมาตรของภาชนะที่ใส่นะคะ มีปริมาตรไม่คงที่แล้วแต่นะคะว่า อากาศเนี่ยจะมีปริมาตรเท่าไหร่ในตอนที่สองนะคะอากาศที่บรรจุในลูกโป่งนะคะมีรูปร่างคล้ายทรงกลมเหมือนกับลูกโป่งและเมื่อปล่อยมือนะคะที่บีบปากลูกโป่งมีการเปลี่ยนแปลงโดยนะคะอากาศในลูกโป่งจะเคลื่อนไปอยู่ในถุงมือยางมีผลทำให้ลูกโป่งเนี่ยขนาดเล็กลงแต่ถุงมือยางเนี่ยใหญ่ขึ้นซึ่งนะคะถามว่าอากาศทั้งหมดเนี่ยไปทั้งหมดไหมไม่ทั้งหมดนะคะก็ยังมีอากาศที่ตกค้างที่อยู่ในลูกโป่งเช่นเดียวกันอ่ะสำหรับในหน้านี้นะคะในตอนที่หนึ่งและตอนที่สองซึ่งต่อจากคลิปที่แล้วนะคะให้นักเรียนทำให้เรียบร้อยค่ะหากนักเรียนไม่ทันนะคะสามารถแคปหน้าจอหรือกดหยุดวิดีโอไว้ก่อนได้เลยค่ะ
พวกเรา จันทศิรี เรารวมประสานสัมพันธไมตรี เชิดชูชาติธรรมรงพระทุนองค์ราชันยังยืนหยัด ยึดหลักศาสนา ภูมิใจ หน้าที่แห่งนี้ เรามีดอกแก้วงามล้ำคำไข คติพจน์ของเราเปรียบปัญญาดังแก้วอันประเสริฐเลิศล้ำอำไพ คุณธรรมเป็นเอกเลขไว้ ดำรงไว้วิธีไทยนำธรรมชาติรื่นรมมารยาทงามล้นสามภาษาและกีฬาหนึ่ง พวกเรามีรักและความยินดีมีรอยยิ้มให้กันและกัน ต่อเติมฝันนั้นด้วยความรักด้วยใจศรัทธา เชิญเรามาร่วมขับขานบทเพลงแห่งรักและความผูกพัน เราคือลูกฟ้าขาวเราคือความสดใสเราคือจันทศิริวิทยา พวกเรามีรักและความยินดีมีรอยยิ้มให้กันและกัน ต่อเติมฝันนั้นด้วยความรักด้วยใจศรัทธา เชิญเรามาร่วมขับขานบทเพลงแห่งรักและความผูกพัน เราคือลูกฟ้าขาวเราคือความสดใสเราคือจันทศิริวิทยา เราคือจันทศิริวิทยา นี่คือจันทศิริวิทยา
ในหน้าถัดมานะคะหากเรียบร้อยแล้วในหน้าถัดมานะคะ ข้อที่สามในข้อหน้าหกสิบหกนะคะ ข้อที่สามการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในข้อสองนะคะ เพราะเหตุผลใด เพราะนะคะอากาศเป็นส่วนหนึ่งจากลูกโป่งถ่ายเทนะคะ เข้าไปอยู่ในถุงมือยางทำให้ลูกโป่งเนี่ยพองขึ้นนะคะ อากาศที่อยู่ในถุงมือยางนะคะจะมีรูปร่างนะคะ เหมือนกับถุงมือยางเลย และอากาศนะคะ เปลี่ยนแปลงรูปรูปร่างได้ ขึ้นอยู่กับรูปร่างของภาชนะที่บรรจุนะคะ อากาศนะคะจะมีรูปร่างเหมือนภาชนะที่บรรจุ เมื่อบรรจุอากาศในลูกโป่งและถุงมือยางรูปร่างของอากาศจะเปลี่ยนแปลงนะคะ เหมือนกับรูปร่างของลูกโป่งและถุงมือยางซึ่งเราจะสรุปได้ว่าแก๊สนะคะ มีปริมาตรและรูปร่างไม่คงที่ค่ะ ดังนั้นในหน้า หกสิบหก นะคะ ข้อสาม ข้อสี่ ข้อห้า ข้อเจ็ด และข้อแปด ให้นักเรียนทำให้เรียบร้อยค่ะ โดยนักเรียนนะคะ สามารถกดหยุดวิดีโอไว้หรือแคปหน้าจอไว้ก่อนได้เลยค่ะ ในหน้า หกสิบเจ็ด นะคะ นักเรียนสามารถนะคะลอกหลังคำว่าเช่นได้เลยนะคะสำหรับคำถาม แก๊สต่างชนิดกันมีสมบัติเกี่ยวกับปริมาตรและรูปร่างเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะคะ แก๊สต่างชนิดกันนะคะ ปริมาตรรูปร่างเนี่ยไม่ได้ต่างกันนะคะ แต่มีมวลและน้ำหนักที่แตกต่างกันอย่างที่อธิบายไปช่วงคลิปที่แล้วนะคะ ว่าแก๊สไฮโดรเจนเนี่ยมีนะคะน้ำหนักที่เบาที่สุด จึงทำให้ลูกโป่งสวรรค์เนี่ยสามารถลอยขึ้นได้นั่นเองค่ะ อ่ะใครเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาดูกันต่อ ในหน้า หกสิบแปด ค่ะ ในหน้า หกสิบแปด เดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันนะคะ ในหน้า หกสิบแปด เดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมๆกันในคาบนี้เลยนะคะ สรุปนะคะ สสาร สสารจะแบ่งออกเป็นสามชนิดนะคะ สสารนะคะ จะมีทั้งของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊สนะคะ ทั้งสามสถานะเนี่ยมีมวลและต้องการที่อยู่ส่วนสมบัติที่แตกต่างกันก็คือของแข็งนะคะ จะมีลักษณะเป็นก้อนหยิบจับได้ มีปริมาตรและรูปร่างคงที่ ของเหลวนะคะ หยิบจับไม่ได้นะคะ มีปริมาตรคงที่ แต่รูปร่างไม่คงที่ เปลี่ยนแปลงตามรูปร่างของภาชนะที่บรรจุผิวหน้านะคะ รักษาระดับในแนวราบเสมอ แก๊สนะคะ หยิบจับไม่ได้ มีปริมาตรและรูปร่างไม่คงที่เปลี่ยนแปลงตามภาชนะที่บรรจุนั่นเองค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำพร้อมๆกันนะคะ โดยนะคะ อันแรกเราจะเขียนว่าสสารก่อน อ่า ตรงกลางเขียนว่าสสารนะคะ แต่เราค่อยตกแต่งทีหลังนะคะ สสารเนี่ยแบ่งออกเป็นสามชนิด นะคะ ก็จะมีแก๊สนะคะ มีของแข็ง มีของแข็ง อ่ะ เลือกของแข็งมาตรงนี้ ของเหลวนะคะ นักเรียนสามารถทำไปพร้อมกับครูเบียร์ได้เลยนะคะ หรือนักเรียนเนี่ย ระหว่างที่รอครูเบียร์นะคะ พิมพ์นักเรียนก็สามารถเขียนด้านล่างไปรอก่อนได้เลยนะคะ ของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊ส อ่าสสารนะคะสามารถแบ่งออกเป็นสามสถานะ แล้วเราก็ตกแต่งไปได้เลย นะคะ ตกแต่งอย่างอิสระเลยนะคะ คิดอะไรไม่ออก ก็ก้อนเมฆไปก่อน อ่า ของแข็งนะคะ ของแข็งนักเรียนอาจจะ วาดเป็นรูปอื่นก็ได้นะคะ แก๊ส แล้วก็ของเหลว วาดลูกศรให้หน่อย ระบายสีด้วยนะคะ นักเรียนสามารถระบายสีได้ด้วยนะ คำว่าสสาร ครูเบียร์ให้เป็นสีฟ้าแล้วกัน เวลานักเรียนระบายสีนะคะ นักเรียนอย่าลืมว่าเวลาที่นักเรียนเขียนลงไปเนี่ย อย่าระบายให้ทับตัวอักษรนะคะ เพราะว่าครูเบียร์เอามาตรวจแล้วบางครั้งเนี่ยมันอ่านไม่ออก นะคะ นักเรียนก็ระบายแค่ขอบๆก็ได้ หรือตรงตัวอักษรเนี่ยระบายอ่อนๆได้นะคะ นักเรียนใช้สี อย่างอื่นก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องใช้สีเดียวกับครูเบียร์ได้นะคะ สีม่วงมากแล้วกัน ยังไม่เคยใช้สีม่วงเลย อ่า นะคะ สสารจะแบ่งออกเป็นของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊สนั่นเองนะคะ แล้วก็นักเรียนเนี่ยสามารถเขียนอธิบายนะคะ ลงไปในด้านล่างนะคะ ได้เลย
Boom dia da boom, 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 dia da boom. Welcome to the wonderful world. Take your own and set it free. You and me, let's sing a song right now. Our song. Boys and girls, let's rock your body. Shimmy, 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 baby. I can see you shake your body, Yeah, yeah. I, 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 everybody shimmy. Turning, turning, turning around. Here we go down and now. J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day. I'm waiting for you. You waiting for me. We waiting for eternity. Boom, dia, da, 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 boom. Well, we have the orange jasmine, beauty, cutie, bloomy here. Near or far, wherever we can go, yes we can.
ก็สามารถที่จะตกแต่งนะคะอื่นๆไปได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
So we sing.
ตรงนี้ครูเบียร์อยากจะให้สวยงามนะคะครูเบียร์ก็ ตกแต่งลงไปด้วย แล้วแต่นักเรียนนะ นักเรียนก็สามารถ ทำนะคะของนักเรียนเนี่ยให้ดูน่าอ่านมากขึ้นได้ด้วยนะคะ แล้วแต่นักเรียนเลยนะคะ แต่ดังนั้นนะคะข้อความควรเขียนให้เรียบร้อยค่ะสำหรับนะคะภาพนี้นะคะครูเบียร์ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ให้นักเรียนทำให้เรียบร้อยหน้าไหนนะคะ ไม่ทันให้นักเรียนกดหยุดวิดีโอไว้นะคะ แล้วก็แคปหน้าจอแล้วก็มานั่งเขียนในชั่วโมงว่างของนักเรียนได้นะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของครูเบียร์กับวิชาวิทยาศาสตร์แล้วค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ